สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุนิสาสุตลามค่ะ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายยัสมินสายสะอาดครับ
พวกเราจะมาแนะนำการทำสบู่เหลวค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้คือ 1. หัวเชื้อสบู่เหลว 2. น้ำหอม 3. น้ำผึ้งรวง 4. น้ำสะอาด ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเทหัวเชื้อสบู่ลงในกระมังค่ะ แล้วคนจนให้เนื้อแตกตัวค่ะ
คนนานไหมคะ
คนประมาณ 5 นาทีอะค่ะ
ค่ะ
คนเรื่อยๆจนเนื้อมีลักษณะเป็นมุกค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเนื้อ กลายเป็นสีมุกแล้ว ให้เทน้ำผึ้งรวงลงไปค่ะ แล้วคนจนให้เนื้อเข้ากันค่ะ การคนนะคะต้องคนไปทางเดียวกันค่ะ
ถ้าเราใช้อย่างอื่นผสมได้ไหมคะ ใช้อย่างเช่น เราใช้ขมิ้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แต่ว่า ครั้งนี้เราใช้ อะไรเป็นตัวผสมนะคะ
น้ำผึ้งรวงค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เมื่อคนได้ที่แล้วนะคะ ให้เทน้ำลงไปประมาณ1 ลิตรค่ะ
นี่เสร็จแล้วยังคะ
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเหลือขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่น้ำหอมค่ะ
อ๋อขั้นตอนต่อไป อ๋อค่ะค่ะ
เพื่อเพิ่มการ มีกลิ่นหอมลงไปค่ะ
อ๋อค่ะ
ต่อไปนะคะเทน้ำหอมลงไปค่ะ ค่อยๆเทนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อ ให้ฟองยุบตัวค่ะ จากที่คนได้ที่แล้วนะคะ ก็นำไปบรรจุขวดค่ะ ซึ่งจะได้ดังนี้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ คือผลิตภัณฑ์การทำสบู่เหลวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ